เลขใบ cer จี เอ นะคะ แหวนผู้ชายค่ะ เลขใบ cer หนึ่งสามแปด เจ็ดสี่เจ็ดเก้าเจ็ดสามห้าค่ะ โอเค แหวนคุณผู้ชายนะคะ แล้วก็ใบ cer จี เอ ค่ะ
อือฮึ
แล้วก็ใบรับประกันร้านนะคะ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อน
อือฮึ
แล้วก็ส่องของคุณผู้หญิงนะคะ
โอ้ยแม่นมากเลยอะ <laughs> หรือว่าเตรียมไว้แล้วใช่ไหม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเค
อือฮึโอเค
โอเค เลขใบ cer ของคุณผู้หญิงนะคะ หนึ่งสามแปด
เก้าสอง
เก้าสองหนึ่ง
แปด
แปดสองเก้าสองค่ะ
โอเค
ส่วนอันนี้เป็นใบ cer ของคุณผู้หญิงนะคะ
อืมจ้ะ
แล้วก็ใบรับประกันร้านนะคะ
พี่ต้องออกมาไกลๆเพราะหนูเพราะหนูจะไวมาก <laughs> แล้วมันจะหลุดเฟรมโอเค